มงคลที่23ความถ่อมตน ความถ่อมตน คือปรารภความดีของตนเองแล้วถ่อมใจของตนเองไม่หยิ่งพยองลำพองใจ คนที่ชอบพองลมบาโต คือแข็งกระด้างเย่อหยิ่งดื้อรั้นอวดดีสำคัญตัวเองผิดคิดว่าดีกว่าคนอื่นเขา คนพวกนี้ทำให้ตัดโอกาสตัดความเจริญก้าวหน้าของชีวิตคนพวกนี้มีแต่ขาดทุน 1. เป็นคนทำความดียากคนประเภทนี้เป็นคนเจ้ามานะเจ้าทิฏฐิว่าเป็นคนประเสริฐเลิศลอยกว่าคนอื่นยิ่งถือตัวมากยิ่งมีโอกาสทำดีใส่ตัวยาก 2. เป็นคนรับความดีจากคนอื่นไม่ได้คนที่จะปรับปรุงจิตใจเจริญจะต้องรู้จักถ่ายทอดเอาความดีจากคนอื่นมาสู่ตัว ก่อนอื่นเราจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนก่อนยอมรับนับถือท่านก่อนต้องเทิดไว้ในที่สูง และถ่อมตัวเราลงมาอยู่ในฐานะต่ำกว่าจึงเป็นไปได้การถ่ายทอดความรู้ความดีจากคนอื่นเราต้องเทิดท่านให้สูงแล้วถ่อมตัวเราลงแต่การทำอย่างนี้คนมีนิสัยแข็งกระด้างอวดดีทำไม่ได้ ดังพระพุทธพจน์ที่ว่าคนที่แข็งกระด้างหยิ่งเพราะชาติหยิ่งเพราะทรัพย์หยิ่งเพราะโคตรดูหมิ่นแม้กระทั่งญาติของตนย่อมประสบกับความหายนะ ยอดชายนายมานะ มีชายคนหนึ่งถือตัวจัดตั้งแต่เขาเกิดมาไม่เคยไหว้ใครเลยแม้แต่พ่อแม่พี่ชายและครูบาอาจารย์ ด้วยนิสัยถือตัวมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเขาจึงมีชื่อว่ามานะแม้ว่าแกจะอายุมากโตจนเป็นหนุ่มใหญ่แล้วแต่เพราะความที่แกมีโรคพิเศษประจำตัวผิดกับคนอื่นเขาจึงเป็นที่เล่าลือของคนในหมู่บ้านทั่วไป วันหนึ่ง ขณะที่พระพุทธเจ้ากำลังทรงแสดงธรรมให้สาวกฟังอยู่ในที่ประชุม ยอดชายนายมานะผ่านมาเห็นเข้าเขาก็เกิดความคิดว่า ถ้ากระไร เราลองเข้าไปคุยกับพระดูบ้างเห็นจะดี ถ้าพระพูดกับเราก่อน เราก็จะพูดด้วยถ้าพระไม่พูดกับเราก่อนเราก็จะลุกหนีออกมาเลย ดูเถิดนายมานะมิได้มีมานะแต่เฉพาะชาวบ้านด้วยกันเท่านั้น แม้แต่แกจะเข้าไปหาพระแกก็พกเอาตัวมานะติดตัวไปด้วยน่าสงสาร คิดแล้วนายมานะก็เข้าไปนั่งรวมกับผู้ฟังธรรมคนอื่นๆ จนใกล้พระพุทธเจ้าแต่เขาก็ไม่ยอมยกมือไหว้พระตามธรรมเนียมทั่วๆไปอยู่นั่นเอง เขาฟังพระเทศน์จนจบแล้วรออยู่อีกพักหนึ่งก็ไม่เห็นพระทักทายเขา เขาจึงคิดว่ากลับดีกว่า พระองค์นี้ไม่รู้จักใจเราแต่พอเขาคิดว่าจะลุกขึ้นกลับบ้านเท่านั้น พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสกับเขาว่า คุณมานะในโลกนี้คนมีมานะถือตัวตนจัดไม่ดีเลย ผู้ใดเห็นประโยชน์ใดดี ก็จงทำสิ่งนั้นเถิด เล่นเอายอดชายนายมานะตกตะลึงเหมือนถูกมนต์สะกดจิตเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีผู้รู้ความลับในจิตใจของเขา ซึ่งปิดมานานกาเล เมื่อมีพระมาพูดแทงใจดำเขาถูกความเย่อหยิ่งจองหองพองขน ที่เคยมีมาแต่เก่าก่อนได้หายไปจนหมดสิ้น เหมือนพ่อแม่จับโกหกของลูกได้ฉะนั้น นายมานะได้คลานเข้าไปหาพระพุทธเจ้าจนถึงพระบาทแล้วเขาก็ก้มลงจูบพระบาทพระพุทธเจ้า มือทั้งสองก็นวดพระบาทพระพุทธเจ้าไปด้วยปากก็ลำพันว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญกระผมชื่อนายมานะขอรับ การกระทำของเขาครั้งนี้ สร้างความประหลาดใจให้แก่ผู้ประชุมเป็นอันมาก เพราะทุกคนรู้ดีว่านายมานะไม่เคยนอบน้อมใครอย่างนี้มาก่อนเลยเขาจูบพระบาทพระพุทธเจ้า นวดแล้วนวดเล่าอยู่เป็นเวลานาน จนพระพุทธเจ้าตรัสขึ้นว่า พอเถอะมานะลุกขึ้นนั่งเถอะเรารู้แล้วว่าเธอเลื่อมใสในเราแล้ว นั่นแหละเขาจึงหยุดได้ลุกขึ้นนั่งอย่างว่าง่าย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในโลกนี้ไม่ควรมีการเย่อหยิ่งในบุคคลใดบ้าง และควรเคารพและยำเกรงในผู้ใดบ้างขอรับ มานะเธอไม่ควรมีมานะถือตัวในมารดาบิดาพี่ชายและครูอาจารย์แต่ควรเคารพยำเกรง และบูชาบุคคลเหล่านี้จงทำลายมานะและความกระด้างในพระอรหันต์ผู้เย็นสนิทและเสร็จกิจแล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โอวาทของพระองค์แจ่มแจ้งจับใจกระผมยิ่งนักเหมือนบุคคลบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องตะเกียงในที่มืดกระผมขอถือพระพุทธพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระองค์จงจำกระผมว่าเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต